เจริญพรสาธุชน ผู้พยายามปกป้องพุทธศาสนาอยู่ในเวลานี้ อันนี้ หลวงพ่อจะพูดถึงเรื่อง อริยสัจ 4 ตอนที่ 4เห็นน้องไนท์กับพ่อแม่พูดแต่เรื่องวิปัสสนาวิปัสสนาแต่ไม่ได้อธิบายรายละเอียดใดๆทั้งสิ้น และในต้นคลิปนี้หลวงพ่อก็ขึ้นอันหนึ่ง คือเขาจะเดินด้วยปัญญา เขาบอกว่าเขานี่ แตกต่างจากที่อื่นที่เดินด้วยสติเขาจะเดินด้วยปัญญา และนี้ในวิปัสสนาเนี่ย สำนักต่างๆเนี่ยก็จะมีความสอน ส่วนสำคัญขององค์ธรรมที่จะสอนใช้ อันแรกคือสติปัฏฐาน 4 ซึ่งหมายถึงการให้ ธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งสติ ใช้สติเป็นประธานในการกำหนดรู้สิ่งต่างๆตามความเป็นจริง โดยไม่ถูกครอบงำด้วยความยินดียินร้าย ซึ่งจะทำให้ผิดไปจากความเป็นจริง จุดประสงค์ของการทำสติปัฏฐาน 4 เพื่อการฝึกสติ ใช้สตินั้นเพื่อพิจารณาให้เท่าทันกาย เท่าทันเวทนา เท่าทันจิต และธรรม และสภาวะธรรม เพื่อให้เกิดการคลายกำหนัด ละวางในอัตตาตัวตน อันนี้คือหลักของสติปัฏฐาน 4 จะเห็นว่าขึ้นต้นด้วยสติ ในโพชฌงค์ 7 โพชฌงค์ ตามพยัญชนะคือองค์ประกอบของการตรัสรู้ ซึ่งเป็นการส่งต่อซึ่งกันและกัน มี 7 ประการ เราจะเห็นว่าขึ้นต้นด้วยสติ ธรรมวิจยะ วิริยะ ปีติ ปัสสัทธิ สมาธิ และอุเบกขา สติ ก็คือความระลึกได้ ระลึกรู้ ธรรมวิจยะคือแยกแยะธรรมได้ถูกต้อง ว่ากรรมฐานใดควรจะเจริญ วิริยะคือความเพียร ปีติเมื่อทำสำเร็จแล้วเนี่ยจะเกิดปีติขึ้นมา ความซับซ่าน เมื่อความซับซ่านผ่านไปเนี่ยปัสสัทธิมันก็จะเริ่มเข้ารูปเข้ารอยคำว่าปัสสัทธิเนี่ยเข้ารูปเข้ารอย เมื่อเข้ารูปเข้ารอยเนี่ยสมาธิจะเกิดขึ้น นะ เมื่อมีสมาธิแล้วเนี่ย ก็จะเป็นอุเบกขาคือการวางเฉยได้ อันนี้ คือโพชฌงค์ 7 ประการเป็นการส่งต่อซึ่งกันและกัน องค์ธรรมนี้ไม่มีคำว่าปัญญาเลย แต่ละไว้ในฐานที่รู้ นะ ไม่มีปัญญาเดินเลย เดินด้วยสติทั้งนั้น อันนี้สององค์แล้วนะ องค์ที่สามอริยมรรคมีองค์8มัชฌิมาปฏิปทา หรือเรียกว่าทางสายกลาง 1. สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ 2. สัมมาสังกัปปะดำริชอบสัมมาวาจาเจรจาชอบสัมมากัมมันตะ การงานชอบสัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบสัมมาวายามะมีความเพียรชอบ สัมมาสติสัมมาสมาธิ อริยมรรคมีองค์8นี่เราจะเห็นว่ามันไม่มีปัญญาเลยแต่มันมี มันละไว้ในฐานที่รู้สององค์แรกนี่คือปัญญา แต่ก็เดินด้วยสติอีกอะ มันต้องเดินด้วยสติ มันเดินด้วยปัญญาไม่ได้เพราะสตินี่เป็นคุณสมบัติของจิตที่ฝึกไว้ดีแล้ว อันนี้ในการเจริญวิปัสสนาเนี่ย มันมีอาตาปีสูตร พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม ภิกษุใดไม่มีความเพียรไม่มีหิริโอตตัปปะเกียจคร้าน มีความเพียรเลวมาก ไปด้วยมิถีนมิทะ ไม่มีหิริไม่มีเอื้อเฟื้อภิกษุเช่นนั้นไม่ควรเพื่อจะบรรลุธรรม ญาณเป็นเครื่องตรัสรู้อันเป็นยอดได้ นี่เราจะเห็นว่าสูตรอาตาปีนี้ก็คืออาตาปีคือมีความเพียร สัมปชัญโน มีสัมปชัญญะ สติมามีสติ เห็นไหมองค์ธรรมนี้ก็ไม่มีปัญญาอีกอะ <laughs> มีความเพียร มีสัมปชัญญะและมีสติ เราจะเห็นว่า กรณีน้องนายจะเดินด้วยปัญญานั้นมันเป็นไม่ได้ มันเพี้ยนน่ะ หลักธรรมเหล่านี้มันเป็นหลักธรรมหลักเลย ที่กล่าวมาทั้ง4อันเนี่ยเป็นหลักธรรมหลักของวิปัสสนา สำนักต่างๆจะสอน สอนตามเนี้ย ต้องรู้เรื่องต้นก่อนตามนี้ที่จะเจริญสติ มีแต่สำนักเพี้ยนๆของน้องในเนี่ยที่จะมีการเชื่อมจิต แล้วเดินด้วยปัญญา ปัญญามันจะเดินยังไงอ่ะมันไม่มีเครื่องมือไปเอามา เครื่องมือไปเอาปัญญามาก็คือสติ และสัมปชัญญะ ขาดสติแล้วปัญญามีมากมายเท่าไหร่ก็ไร้ค่า